<sighs> ทำไมจัดสต็อกมันยุ่งยากขนาดนี้เนี่ย
ถูฉันสิ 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 นายท่านมีอะไรให้ข้าช่วยเล่าบอกข้าได้เลย ข้าเป็นผู้ช่วย ผู้จัดการร้านค้าปลีกสมัยใหม่
ช่วยจัดการสต็อกให้หน่อยสิ เยอะจนปวดหัวไปหมดเลย
เรื่องง่ายๆแค่ปลายนิ้ว แค่ใช้ แม็คโคร POS การจัดการสต็อกง่ายมากเลยจ้ะนายจ๋าแค่เข้ามาที่หน้าจอและกดคำว่าเมนู แค่นี้เข้ามาการจัดการสต็อก จะค้นหาสินค้าก็ได้ หรือว่ายิงที่ คิว อาร์ Code สินค้าได้สินค้ามาแล้ว เราก็สามารถปรับแก้จะบวกหรือจะลบสินค้าก็สามารถทำได้ตามต้องการได้เลยจ้ะนายจ๋า
แล้วถ้ามีของเข้ามาที่ร้านล่ะ จะทำยังไง
มันจะไม่ยากอะไรจ้านายจ๋าโอเคเข้ามาที่เมนู แล้วกดไปที่การจัดสต็อก จัดสต็อกเนี่ยเราสามารถเลือกสินค้าได้เลย ว่าจะมาชิ้นเดียวหรือว่ามาแบบแพ็คแล้วก็สามารถบวกหรือว่าลบตามสิ่งที่รับเข้ามาในสาขา หรือว่าในร้านค้าเราได้เลยจ้าแค่นี้ก็ตรงเป๊ะแล้วจ้านายจ๋าไม่ต้องปวดเฮดแล้วจ้า
โห ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ชีวิตดีเนาะ